ครับ เห็นไหม อันที่เราตัด สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Joon Infinity Channel นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อเดือนที่แล้วที่ทำลงไปนะครับ อันนั้นเป็นคลิปตัดเตือนนะครับของ อิพิด่างขาวนั่นเองนะครับผม ก็ ตรงนี้นะครับครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็จะมียอดเนาะแล้วยอดคนนี้มัน ไหม้นะครับช้ำน้ำนะครับ เพราะช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะครับ ก็พอตัดยอดไปนะครับ ภายในรู้สึกว่าจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์กับสองอาทิตย์นะครับ นี่ครับ เห็นไหม อันที่เราตัดเตือนไว้นะครับ เห็นไหมเอ่ย แทงยอดนะครับกำลังจะแทงใบออกมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ผมตัดเตือนไว้ประมาณ สามยอดนะครับ แต่ตรงนี้มันจะมียอด ที่เราไม่ได้เตือนด้วยนะข้อนี้นะ แต่ว่ามันก็แทงออกมาครับ อันนี้นับเลยนะครับหนึ่ง สองนะครับ หน่อที่แทงออกมานะครับ ฝั่งนี้เนาะ เราจะมาดูฝั่งนี้ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน่อขึ้นมาอีกนะครับ แต่เราไม่ได้ตัดไว้นะครับ สามนะครับ อ่า อันนี้สี่ มีทั้งหมดสี่หน่อนะครับ มีทั้งหมดสี่หน่อนะครับ ผมจะบอกก่อนนะครับว่าตอนแรกนะครับที่เรายังไม่ตัดยอดไปหน่อมันก็ยังไม่ ไม่แทงขึ้นมาเยอะนะครับ แต่พอเราตัดยอดออกไปนะครับ เหมือนว่าน้องจะเร่งผลัดใบนะครับ เร่งเร่งให้มียอดขึ้นนะครับ ภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ ภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็จะแทงยอดตรงนี้เลย ผมเลี้ยงใน ชายคาบ้านนะครับ แล้วก็ ฝั่ง ด้านหลังนี้ก็จะเป็น แสงเช้านะครับ แสงเช้าหันหน้าให้แสงเช้านะครับ มีสแลน กลางอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สแลนสามเข็ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แสงตรงช่วง เจ็ดโมงถึงแปดโมงนะครับ แล้วก็จะเป็นใต้สแลนอีกประมาณ แปดโมงถึง ห้าโมงเช้านะครับ ช่วงประมาณ ห้าโมงเช้าผมก็จะ เปิดสแลนขึ้นนะครับ เพราะว่ามันล่มแล้วนะครับ ก็จะได้ แสงนะครับ เข้ามาอย่างเดียวนะครับ ไม่มีแดดนะครับ ผม ตรงนี้นะครับ จริงๆถ้าเราทำไว้นี่สักอาทิตย์เดียวนะ ผมว่าสักอาทิตย์หนึ่งเราก็ มันเริ่มแทงใบออกมา แล้วก็ตัดเอาไป อ่า ชำต่อได้เลยขยายพันธุ์ต่อได้เลยนะหรือว่าคุณจะไปอบ เพื่อให้มันแทงรากแทงหน่อเพิ่มขึ้นมาก็ได้ครับแต่ผมจะไม่อบนะ ใบมันก็จะเป็นใบอย่างนี้ครับ ช้ำน้ำนะครับตรงนี้นะฝนมันสาดนะครับเพราะว่าเราใช้สแลนกลางอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ต้น ยอดมัน ที่เราพูดถึงกันนะครับ ตรงนี้นะครับยอดเรามาไว้ตรงนี้เลย นี่ฮะ ใบยอดเราที่เคยทำถ่ายรูปลงไปนะครับ ก็ใบจะแหว่งอย่างนี้เลยครับเห็นไหม ยอดออกมาก็แหว่ง อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูต้นใบยอด ยอดไอ้นี่ตอนะครับก่อนถึงยอดนะครับ ก็แทงออกมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ไม่ยาวเท่า อ่าตัดเตือนเนาะ อันนี้ไม้ยอดก็ ยังนิ่งๆอยู่นะครับยังไม่แทงออกมานะ ตรงนี้นะครับลายสวยนะครับต้นนี้ลายสวยมาก ก็ช้างเราก็ชำน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับช้างเนาะ ก็ เราก็ย้ายเข้ามาหลบฝนนะครับสำหรับ อี พี เรามีหลายต้นเลยนี่ฉีกแล้วนะครับทำคลิปบอกไปแล้วว่ากี่เดือนถึงใบจะฉีกนะครับ โอเค ครับผมคลิปนี้ก็ มาแชร์ประสบการณ์ครับสำหรับตัดเตือนนะครับ หนึ่งเดือนนะครับก็หน่อก็แทงขึ้นมาเลยแต่ถ้าใครรีบก็ เอาไปอบก็ได้ครับตัดแล้วก็อบก็ได้นะครับผมอันนี้ผมไม่ได้รีบนะก็ทำ ทิ้งไว้นะครับลองทดลองดูนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับถ้าใครมีวิธีอะไรขยายพันธุ์ยังไงก็ คอมเมนต์ลงมาใต้โพสต์ได้นะครับผมช่วยแชร์กันประสบการณ์กันนะครับ